มันตัวอย่างแรกของ ultraman trigger กดดูแม่ง มามามาเร็ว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 เน็ตจะช้าไปไหน Jesus โฆษณาอีกกดข้าม เร็วเร็ว อ๋อลืมกดเล่น เอาใหม่ อ๋อ อะไรนะ
ฮะ โอ้เฮ้ยทีเกอร์ ไม่จริงเนอะ เฮ้ยเจ้าชาเฮ้ยโอ้โห เฮ้ย ขนาดนั้นเลย ultraman trigger โอ้ New Generation ทิกเกอร์อะไรเนี่ยเฮ้ยแฟลชไดรฟ์ โอ้ โห โอ้ Jesus ขนาดนั้นเลย ไฮ อะไรจะสุดยอดขนาดนั้น โอ้
โอ้ Jesus โอ้ Jesus
ultraman trigger มาติไทย
โอ้
เฮ้ยมีอีกล่าง ทริกเกอร์เผาไทย
ใจ ร่างกำยำมาอีกแล้ว
โคตรเท่ เฮ้ยมาอีกล่างแล้ว ร่างสกายไทย
โอ้ใช้แฟกได้มัน double เลยอะไรกันนี่ โอ้ เฮ้ย สายลม Jesus โอ้มีอาวุธด้วย โอ้เป็นได้สามหมดเหมือนออฟคาลิเบอร์เลยอะไรกันนี่
ฮะฮะโอ้
Jesus
โอ้
อะไรกันนี่อลังการ
ฮะ ฮะ Jesus
ยิ้ม ว้าว Jesus
โอ้10 กรกฎาคม เจอกันกับ ultraman trigger